เดี๋ยวอีกท่าหนึ่งนะครับ ที่เราออกกำลังกายด้วยการซิทอัพ ซิทอัพนี้จะช่วยในการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับผมลดไขมัน ลดพุงลดโรคแล้วก็เพิ่มความกระชับให้กับร่างกาย เพิ่มซิกแพคนะครับผม เพิ่มหน้าท้องกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับเป็นการกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อท้องนะครับลดไขมันอ่า เดี๋ยวเราจะมา ทำการซิทอัพห้าสิบ อ่ะหนึ่งร้อยครั้งครับหนึ่งร้อยครั้งก็ผมจะทำทุกๆวัน เช้าหนึ่งร้อยครั้งเย็นก็หนึ่งร้อยครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า ครับผมสำหรับการลุกขึ้นมาออกกำลังกายในวันนี้นะครับเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเก้าทับเก้าสิบเก้า นะครับ <coughs> ซึ่งตรงกับวันที่วันอาทิตย์ที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม สำหรับการลุกขึ้นมาปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ก็ผมก็ได้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับวิ่งจ็อกกิ้งใช้เวลาอยู่ที่ สามสิบ วันนี้ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีนะครับเวลาคร่าวๆเนาะ เสร็จแล้วก็จะมาบริหาร ส่วนต่างๆของร่างกาย ผ่อนคลายอาการปวดอาการเมื่อยอาการตึง ให้กับร่างกายส่วนต่างๆปรับระบบสมดุลของร่างกายระบบการไหลเวียนของเลือดนะครับผมให้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายให้ร่างกายของเรานี้ ได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพ สร้างภูมิคุ้มกัน ไว้ป้องกันรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามาสู่ตัวเรา นะครับผม ร่างกายแข็งแรงสำคัญที่สุดนะครับ จะเป็นเกราะป้องกันภูมิคุ้มกัน ไม่ให้สิ่งต่างๆที่กำลังแพร่ระบาดก็คือโรคโควิด สองพันสิบเก้า นะครับผม เหมือนว่าจะเข้ามาสู่ตัวเราได้ง่ายนะครับเราจะสร้างภูมิคุ้มกันเกราะป้องกันให้กับตนเองตั้งการ์ดสู้นะครับกับโรคภัยไข้เจ็บด้วยตัวของเราเอง ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยการออกกำลังกายนะครับผมจึงเน้นการออกกำลังกาย สำคัญที่สุด เป็นอันดับหนึ่งในชีวิตประจำวัน หนึ่งวันจะต้อง ได้รับการออกกำลังกาย อย่างน้อยละ หนึ่งชั่วโมงต้องทำให้ได้ต้องหาวันต้องหาเวลา ในการออกกำลังกายให้ได้ไม่ช่วงเช้าก็ช่วงเย็นนะครับทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่ที่เราจะจัดสรรเวลาในการออกกำลังกาย ได้มากน้อย เพียงไหนขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองนะครับผมสำหรับเคล็ดลับดีๆสำหรับตัวผมที่ดูแลสุขภาพนอกจากการออกกำลังกายเป็นประจำ สม่ำเสมอนะครับ ทุกๆวันแล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่เรา ขาดไม่ได้ก็คือ การเจริญ สติ นะครับ เป็นการควบคุมอารมณ์จิตใจ ของเรานะครับผมด้วยการนั่ง สมาธิ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เจริญสมาธิกรรมฐานนะครับผมในทุกๆวันที่ผมขาดไม่ได้คือสองเคล็ดลับสองเทคนิคที่ผมใช้เป็นประจำทุกวันไม่ได้ขาด ตื่นเช้ามาแต่เช้าก็ต้องลุกขึ้นมา ออกกำลังกายบริหารส่วนต่างๆของร่างกาย ตอนสายเนาะเราก็จะไปปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมาย ไปปฏิบัติหน้าที่การงานหรือปฏิบัติภารกิจในครอบครัวถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ปฏิบัติภารกิจภายในครอบครัวของเรานะครับผมพอตกเย็นนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือหลังจากปฏิบัติภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่าง ก็จะใช้เวลาอย่างน้อยนะครับหนึ่งชั่วโมงเป็นประจำทุกๆวันก็จะขึ้นห้องพระนะครับผมขึ้นห้องพระสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็นั่งสมาธิเจริญสตินะครับผม เจริญสติพิจารณา ไตร่ตรองนะครับผมสิ่ง ที่เราได้กระทำนะครับได้กระทำในแต่ละวันเป็นการดึงสติรักษาจิตรักษาสติไม่ให้ลุ่มหลงไปกับ สิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบจิตของเราในทุกๆวันเป็นการควบคุมพัฒนาทางด้านอารมณ์จิตใจนะครับผมที่ผมจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันหนึ่ง สำคัญสิ่งสำคัญก็คือสุขภาพต้องแข็งแรงสุขภาพกายต้องแข็งแรงสุขภาพจิตก็ต้องแข็งแรงไปด้วยนะครับจะเป็นเกราะป้องกันภูมิคุ้มกันให้เรา รอดพ้นจากภัยอันตรายใดๆทุกอย่างที่จะเข้ามานะครับผมที่สำคัญเราเป็นคนเราจะได้มีสติสัมปชัญญะนะครับผมสามารถแก้ปัญหา และ มันว่าแก้ไขปัญหาและสามารถทำ สิ่งที่เรา ตั้งเป้าหรือมุ่งหมายได้สำเร็จลุล่วงด้วย จิตและสติ ด้วยปัญญาของเรานะครับอ่าสุดท้ายนี้ผมก็ขอ มันว่า อี พี นี้ผมขอจบไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน สมาชิกชาว Facebook เรียวนะครับทุกท่านนะครับขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงนะครับที่ส่งมาให้ไอเจ็ดตรวจบัญชี ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายครับ